ลังจะตกครับสายสองครับ ไปกับลูกพี่นี่ครับขับรถ <laughs> มีคนเบิ่งอยู่เลยลูกพี่เอ้ย ขับรถไปเรื่อยๆ จะตกแมง มีซูบลุ รถมืดมาแห้งครับ ดำ
ฟาสครับฟาสฟาส รถซิ่งรถซิ่ง แหม ส่งเลยเล่ากันเนาะ
อ๋อโอ้ลูกพี่มืดพ้นพ้นนี่เนาะนี่นะ
อืม
อืม อยู่ไซนี่นะแอลเวดาติ
อืม ตามบินเลยจากร้านเดียวเปิดบินรวมกันได้
โอเคอันนี้พ่นพ่นมันบ่บางบอล
บางบอล
โอเค รถติดไฟแดงพี่น้องอยู่บ้านเขาเอิ้นไฟ ไฟไฟยังวะ การละจรเอิ้น <laughs> เอิ้นบ่คือกัน
ไฟอย่าง ไฟอย่างนี้มัน อันนี้ไฟแดงไฟจราจร
เอออยู่บ้านเขาเอิ้นแบบนี้ คนไทยเอิ้นไฟแดง
The Fast The Fast
พอรถมาผมก็ใส่เหยียบแล้ว มึงจะทำอย่างนี้นะ มึงไม่ต้องไปกับกูเลยนะ
เบรกรู้ว่าขับรถอ่ะ
โว้ จนเกือบหักแตกกินเขามา ไฟเขียวเลยพี่น้อง ไฟ การจรว่าแต่ ฝนก็สิตกฝนลมก็แห้ง โอ้ ลมแห้งเลย
ไอ้ว่างวะน่ะ
ว่าง ฝนมาเลยพี่น้องมันสิได้ส่งได้จะบ่นี่
เบรกแม่งก็ไก่แท้พาเพื่อนอะไร
เพิ่นก็ก้มแบบนี้แหละเพิ่นก็นั่งไปเจ้าเลยเพิ่นกินแหนมมาใหม่เพิ่นก็ก้มมาจิ้มฟันนี่อีกหน่อยหนึ่งปุ๊ใกล้ๆนึง รถนี่เขายังมาขับอยู่ ว้าวมีซูรุดีกว่า ฝนตกเลย
อันนี้ยี่สิบกว่าปีเลยเนี่ย
อันนี้อะไร ไปแต่งในดีงามเนาะทุกพี่
น้ำเพื่อน ไปเร็วเร็วอย่าเบรกไป เอ้ย หากหย่ำเลย
โอ้ติดขัดเลย
เสียบไปเลย ตีเดียวนี่ยัง ยานมันสนเหรอ เข้าได้ปะล่ะเขาอ่ะ หืม เข้าได้ปะล่ะนะ แม่งกูเบื่ออะไรเอาวิดานะบอกตรงเลย
รถติด
คนมันขับรถมันบ่เป็นกูบอกให้
โอ้ลมแห้งเลย
สามหมื่นสามพันวันวันคันเนี่ย
อืม
อืม
ถึงแต่
หืม
ก็ถึงแต่
ฟอร์ดมาด้ามาด้า สามหมื่นสามพันเอ้ยสามหมื่นเจ็ดพัน
สภาพดีว่าสามหมื่น
จักเดี๋ยวทะเบียนขาดบ่